สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง Emmies Horo นะคะคลิปนี้จะเป็นคลิปเลือกไพ่กับหัวข้อช่วงนี้คุณควรโสดหรือมีความรักดีกว่ากันนะคะมี3กองมาให้เพื่อนๆเลือกให้เวลาเพื่อนๆอธิษฐานจ้า หลายๆท่านน่าจะเลือกกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเอมี่จะเริ่มจากกองทางด้านนี้เรียงมาแบบนี้เหมือนเดิมเลยแน่นอนว่านี่คือการทำนายแบบภาพรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งดังนั้นใช้วิจารณญาณกันด้วยกันแล้วกันไปเริ่มฟังกันเลย กองที่1นะคะมาดูกันค่ะว่าเพื่อนๆที่เลือกกองที่1นี้ค่ะช่วงนี้คุณควรโสดหรือมีความรักดีกว่ากันมาลองดูซิขอดูพลังงานตัวคุณนิดนึงนะคะ1ใบทดแทนตัวคุณความคิดของคุณในสถานการณ์ตอนนี้ค่ะตัวคุณเองในตอนนี้ดูแล้วไม่ค่อยมั่นใจอะไรเลยอ่ะดูแล้วไม่ค่อยไว้วางใจหรือกำลังหลีกหนีนะคะจากอะไรบางอย่างก็เป็นได้นะคือดูทิศทางจากพลังงานไพ่แล้วอะค่ะคุณดูกล้าๆกลัวๆไม่ว่าจะโสดหรือไม่ว่าจะมีความรักคุณก็ยังดูไม่ค่อยมั่นใจเพราะว่าฉันมีอะไรหลายอย่างที่ฉันจะต้องทำเยอะมากๆและฉันอยากที่จะใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากกว่าด้วยซ้ำไม่ค่อยอยากจะยุ่งเกี่ยวกับใครเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันดูเหมือนกับคุณตามหาอิสระตามหาผลประโยชน์ของตัวเองหรือตามหาอิทธิพลที่จะทำให้เราสามารถที่จะ manage ทุกอย่างได้ด้วยตัวของเราเอง ถ้าดูจากทิศทางพลังงานไพ่อันนี้แล้วอะค่ะคุณอยากที่จะมีอำนาจมีพลังงานที่ดีมากกว่าคุณอยากที่จะเตรียมพร้อมทุกอย่างด้วยตัวของคุณเองมากกว่าเลยลองดูจากไพ่หน่อยค่ะถ้าเกิดช่วงนี้คุณโสด จะเป็นอย่างไร และถ้าเกิดช่วงนี้คุณมีความรักจะเป็นอย่างไร ดูแล้วเนี่ยคุณโฟกัสเรื่องเงินเงินทองทองแน่นอนเลยนะคะถ้าดูจากด้านซ้ายค่ะถ้าช่วงนี้คุณโสดเรามองว่าคุณจะวางแผนตัวเองในเรื่องของการใช้เงินวางแผนการใช้ชีวิตได้อย่างดีมากๆแล้วก็ชีวิตของคุณจะเป็นไปอย่างช้าๆไม่ต้องรีบร้อนนะคะไม่ต้องเร่งรีบคุณจะมีวินัยมีความอดทนในตนเองสูงมากๆแต่หากช่วงนี้คุณมีความรักค่ะคุณจะต้องแบ่งปันพลังงานของตัวเองให้กับคนอื่นคุณอาจจะต้องมีสายเปย์นิดนึงก็คือเปย์เรื่องที่เราหามาหาเงินมาให้คนอื่นได้นะคะคุณจะต้องช่วยเหลือนะแล้วก็คอยบรรเทาแบ่งเบาทุกข์นะคะให้กับคนรอบข้างได้ด้วยค่ะซึ่งสิ่งนี้ค่ะจะส่งผลอย่างไรให้กับตัวคุณคะหากคุณยังเลือกที่จะโสดและหากคุณเลือกที่จะมีความรักค่ะบอกได้เลยนะถ้าดูจากทิศทางไพ่แล้วอะค่ะ ถ้าเกิดคุณเลือกที่จะโสดเนาะคือทิศทางไพ่ค่อนข้างชัดเจนว่าเวลาคุณจะทำอะไรคุณจะรอบคอบคุณจะมีระเบียบแบบแผนคุณจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปคุณจะพิจารณาทุกอย่างอย่างถี่ถ้วนค่ะแต่ว่าถ้าเกิดคุณเลือกที่จะมีความรักตัวคุณเองจะไม่ค่อยมั่นคงตัวคุณเองจะถูกสิ่งเร้าอื่นๆนะคะคอยทำลายนะแล้วก็ทำให้คุณเองอาจจะรู้สึกแบบว่าฉันไม่มั่นใจเลยมันเลยทำให้คุณค่อนข้างที่จะแสดงออกในเชิงที่ว่าในสถานการณ์ตอนนี้นะถ้าดูจากไพ่นะคุณดูอยากมีความรักอะแต่แม้ว่าตัวคุณเองรู้อยู่แล้วค่ะว่าถ้าคุณมีความรักคุณจะต้องเตรียมความพร้อมให้กับตัวเองเต็มที่ในการที่จะทำให้คุณมีแฟนหรือว่ามีความรักได้นั่นเองแต่ที่ทางไพ่ถ้าดูจากการเชียร์แล้วเนี่ยคือคุณควรโสดมากกว่าที่จะมีใครนะคะ ลองดูหน่อยค่ะ เพิ่มเติมไปอีกสักนิดนึงว่า ถ้าคุณเลือกที่จะโสดต่อไปค่ะ พลังงานของคุณจะเป็นอย่างไรต่อ และถ้าคุณเลือกที่จะมีความรักค่ะ พลังงานของคุณจะเป็นยังไงต่อ กลายเป็นว่าถ้าคุณเลือกที่จะโสดคุณจะมีความสุข แล้วคุณจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของคุณได้อยู่สม่ำเสมอด้วยนะคะ แล้วก็ความโสดของคุณเองในสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยจะทำให้คุณได้ไปพบเจอหรือว่าทำให้คุณเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองอะไปสู่อีกสิ่งหนึ่งไปสู่อีกสถานภาพหนึ่งไปสู่อีกสังคมหนึ่งทำให้คุณได้ลองผิดลองถูกแล้วก็อาจจะได้เจอคนใหม่ๆ หรือสังคมใหม่ๆ ในอนาคตอันไกลหรืออันใกล้ก็ได้ค่ะ แต่กลายเป็นว่าถ้าตอนนี้ค่ะ คุณมีความรักกลายเป็นว่าคุณจะเหงาอ่ะ คุณจะรู้สึกโดดเดี่ยวอ้างว้างนะคะ คุณจะรู้สึกไม่มีความสุข คุณจะรู้สึกว่าคุณจะต้องพยายามทำเพื่อเขาอย่างมากเลยนะ อันนี้จริงๆฟังมาแค่นี้ก็คือตอบโจทย์ได้แล้วค่ะ แต่สุดท้ายแล้วค่ะ ตัวคุณเองจะเลือกอะไรคะ คุณจะเลือกว่าคุณจะโสดหรือจะมีความรักดีกว่ากันพลังงานของคุณ คุณจะเลือกในสิ่งที่คุณควบคุมได้ แสดงว่าตอนนี้ค่ะ เรามองว่าคุณจะ อะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณควบคุมได้ คุณครอบครองได้ คุณทำแล้วคุณรู้สึกมี value ในตัวเอง คุณรู้สึกมีศักดิ์ศรีในตัวเอง คุณรู้สึกว่าคุณอยากครอบครอง นะในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง นั่นแหละ คุณจะเลือกแบบนั้น ดังนั้นในเวลานี้ค่ะ เราค่อนข้างต้องบอกตามไพ่ก่อนว่า ถ้าคุณต้องเลือกว่าโสดหรือมีความรักดีกว่ากัน ความโสดดีกว่าแน่ๆนะคะ แต่หากคุณมีความรักเพื่อนๆอาจจะต้องระมัดระวังการเหงา หรือการที่เราจะต้องเป็นฝ่ายที่จะไปอุปถัมภ์ค้ำชูค้ำจุนคนอื่น อีกฝ่ายหนึ่งมากกว่าที่จะช่วยเหลือแล้วก็ดูแลตัวเองค่ะ ขอขยายอิทธิพลจากไพ่ประจำตัวของคุณนิดนึงนะ กับ7ดาบ 7ดาบเนี่ยให้พลังงานขยายเป็น The Death นะคะ และ The Strength ให้พลังงานขยายเป็น The Moon นะคะ อย่าหลอกตัวเองนะ กองนี้นะ ห้ามหลอกตัวเองค่ะ คือทิศทางไพ่เหมือนกับว่าอย่าไปหนีความเป็นจริงเลยนะ คุณต้องยอมรับความเป็นจริงให้ได้ก่อนข้อแรก ข้อที่2เลยก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะคะ มันก็จะเป็นผลพวงจากการกระทำแล้วก็ความคิดของเรานั่นแหละ ดังนั้นบางครั้งคุณอาจจะแสดงออกว่าคุณเข้มแข็ง คุณควบคุมได้ แต่แท้จริงแล้วคุณอาจจะควบคุมตัวคุณเองไม่ได้ก็ได้ ในสถานการณ์ตอนนี้สำหรับใครที่บอกว่าเอมี่เราอยากมีความสัมพันธ์ เราอยากมีแฟน เราอยากมีคนรัก เราอยากมีที่ปรึกษาที่ดี แต่แท้ที่จริงแล้วอะค่ะ คุณอาจจะแค่เหงาก็ได้ แต่คุณก็ไม่ยอมรับว่าตัวคุณเองเหงา เก็ตไหมอิทธิพลจากไพ่ก็เลยมองว่าการที่คุณเลือกที่จะโสดในตอนนี้นั้นอาจจะส่งผลดีกับตัวคุณในอนาคตมากกว่าค่ะ เพราะเพื่อนๆจะพิจารณาทุกอย่างอย่างถี่ถ้วนมากกว่า และเพื่อนๆจะใช้เวลาใช้ชีวิตให้กับตัวเองอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไป มันทำให้คุณไม่ต้องรีบร้อน แล้วมันจะทำให้คุณสามารถที่จะอยู่ในร่องในรอยได้มากขึ้นนั่นเองดังนั้นเป็นบทสรุปให้กับเพื่อนๆเลยก็แล้วกันนะคะ ว่าคุณควรที่จะโสดในช่วงนี้ค่ะลองดูจากพลังงานคำแนะนำจากไพ่นิดนึงค่ะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรกับเพื่อนๆกองนี้บ้างนะคะ คือช่วงเวลานี้ค่ะมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ถูกต้องแต่อาจจะไม่ถูกใจคุณเท่าไหร่นะยิ่งคุณมาฟังคลิปนี้แล้วคุณอาจจะบอกว่าเอมี่เราอยากมีแฟนมากๆหรืออยากมีคนรักมากๆเลยเราอยากมีใครสักคนนึงมาเติมเต็มเราแต่ว่ามันเป็นสถานการณ์ที่น่าอึดอัดใจอะหรือว่ามันอาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดใจได้เพราะอดีตที่ผ่านมาของคุณเองยังไม่เข้มแข็งมากพอนะคะดังนั้นมันเป็นช่วงเวลาที่พลังงานไพ่อยากจะบอกให้เพื่อนๆนะคะกองนี้ไปลองทำให้ตัวคุณเองเข้มแข็งนะคะจากภายในก่อนจิตวิญญาณของคุณเองความคิดของคุณเองความรู้สึกของคุณเองแล้วก็ประสบการณ์ในอดีตของคุณเองคุณต้องเยียวยาตัวเองจากภายในก่อนค่ะแล้วจะทำให้คุณสามารถที่จะวางแผนในอนาคตอันไกลได้อย่างสมบูรณ์แบบมากขึ้นสถานการณ์ตอนนี้ไม่ควรใช้ความรู้สึกมากเกินไปนักนะคะไม่ควรที่จะใช้ความต้องการมากเกินไปนักแล้วก็ไม่ควรที่จะใช้ผลประโยชน์บางอย่างที่แอบแฝงมากเกินไปนักดังนั้นตอนนี้ค่ะเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องเยียวยาตัวเองแล้วก็อยู่กับตัวเองให้มากเข้าใจตัวเองให้เยอะค่ะนี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำค่ะตอนนี้คุณอาจจะต้องลองที่จะเลือกนะที่จะปิดกั้นตัวเองจากพลังงานภายนอกนิดนึงคืออาจจะต้องเป็นช่วงที่แบบเป็นตัวเองนิยมไม่ใช่วัตถุนิยมเก็ตไหมคือเอาง่ายๆก็คืออย่าให้สิ่งเร้าอื่นๆนะคะมาทำให้เรามีความสุขแต่อย่าให้คุณมีความสุขจากความคิดแล้วก็การกระทำของตัวเองจากภายในคุยกับตัวเองเยอะๆนะคะดังนั้นช่วงนี้คุณควรโสดดีกว่านั่นเองนะคะยังไงก็เป็นการทำนายแบบภาพรวมและเป็นแนวโน้มไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งดังนั้นใช้วิจารณญาณกันเยอะๆกันแล้วกันนะคะหากใครชอบคลิปนี้และอยากสนับสนุนช่อง EmmiesHoro สามารถกด Super Thanks เป็นกำลังใจให้กันด้านล่างได้เลยสวัสดีค่ะ กองที่2นะคะมาดูกันค่ะว่าเพื่อนๆที่เลือกกองที่2นี้ค่ะช่วงนี้คุณควรโสดหรือมีความรักดีกว่ากันแน่นอนว่านี่คือการทำนายแบบภาพรวมและเป็นแนวโน้มไม่ใช่ดวงของคุณคนใดคนหนึ่งนะคะย้ำอีกรอบหนึ่งเนาะขอดูพลังงานเพื่อนๆกองนี้นิดนึงค่ะตัวตนของคุณความคิดของคุณในสถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างเอ่ยนะคะโอ้ดูแล้วคุณมีความสุขนะคะกับสังคมของคุณอยู่แล้วนะแล้วก็มีความเพียบพร้อมนะในตนเองอยู่แล้วนะคะมีเพื่อนนะแล้วก็มีคนรอบข้างมี safe zone ในใจของตัวเองอย่างดีเลยทีเดียวนะคะลองดูหน่อยค่ะว่าแล้วช่วงนี้คุณควรโสดหรือมีความรักดีกว่ากันถ้าช่วงนี้คุณเลือกที่จะโสดค่ะจะเป็นอย่างไรและถ้าช่วงนี้คุณเลือกที่จะมีความรักค่ะจะเป็นอย่างไรบ้างไหนลองดูซิโอ้จริงๆได้ทั้งคู่เลยนะไม่ได้มีอะไรที่ดูแบบว่า เป็นในทิศทางลบเท่าไหร่นะคะเพราะว่าพลังงานของคุณเองเนี่ยมันดูแบบว่าคุณมี safe zone ในตนเองแล้วก็คุณมีความ happy มีความสบายใจในตนเองอะมีคนพร้อมที่จะให้การร่วมมือร่วมใจค่ะดังนั้นถ้าลองย้อนกลับมาถามว่าถ้าคุณเลือกที่จะโสดนะคะคุณก็สามารถที่จะมีเพื่อนนะมีคนอยู่เคียงข้างคอยช่วยเหลือกันคอยไปเที่ยวไปไหนมาไหนร่วมกันนะคะได้ใช้ชีวิตได้สนุกสนานนะได้สัมผัสบรรยากาศต่างๆนานามากมายเลยค่ะแต่ถ้าคุณมีความรักค่ะคุณก็จะได้มีการแบบปรับเปลี่ยนตัวเองได้มาลองคิดถึงได้พูดคุยแล้วก็ได้ลองทำอะไรในสิ่งที่มันแปลกใหม่ค่ะได้มีการคำนึงหาโอ้โหมีการใช้ศัพท์นิดนึงนะลองดูต่อนิดนึงค่ะถ้าคุณเลือกที่จะโสดต่อไปค่ะขยายหน่อยนะขยายจากไพ่หน่อยค่ะ และถ้าคุณเลือกที่จะมีความรักค่ะขอขยายจากไพ่หน่อยอีกเช่นกันนะคะ เรามาลองดูต่อไปนะโอ้โหเริ่ม ให้เราเห็นอะไรบางอย่างขึ้นมาแล้วนะคะคือด้วยความที่ถ้าคุณเลือกที่จะโสดอะคุณก็จะมีเพื่อนมีคนรอบข้างชีวิตคุณมันจะนิ่งๆชีวิตคุณมันจะไม่ได้ดูหวือหวาอะไรคุณจะมีช่วงเวลาแห่งการพักผ่อนหย่อนใจคุณจะมีช่วงเวลาที่จะแบบได้เจอผู้รู้นะผู้คนที่เก่งกว่านะคะคนที่จะสามารถเข้ามาช่วยเหลือหรือว่าได้ทำอะไรเพื่อให้ตัวเราเองเนี่ยมีความหวังครั้งใหม่ขึ้นมาได้ค่ะคุณจะเจอคนที่คอยสอนคอยแนะนำคอยเยียวยาแล้วก็คอยประคับประคองให้เราไปเจอสิ่งที่ดีกว่าในกรณีที่คุณโสดนะเพราะว่าคุณจะได้ใช้ชีวิตกับสังคมที่คุณคุ้นเคยอยู่แล้วนะคะแต่หากคุณเลือกที่จะมีความรักค่ะคุณจะเริ่มปรับเปลี่ยนตัวเองเริ่มคาดหวังเริ่มคิดเริ่มพิจารณาเริ่มมีการคิดถึงเริ่มรู้สึกแบบอยากไปเที่ยวอยากมีอิสระในตนเองนะคะแล้วก็บางทีอาจจะไม่ค่อยสนใจในสิ่งที่ตัวเองกำลังโฟกัสอยู่ก็เป็นได้ค่ะอิทธิพลของ7ดาบที่ขึ้นมาบางครั้งมันก็อาจจะมีใครบางคนเข้ามาก่อกวนนะคะเลยทำให้คุณต้องเตรียมพร้อมแล้วก็รับมืออยู่ตลอดเวลาได้นั่นเองหรืออาจจะมีใครบางคนหรือเรื่องราวบางอย่างที่เข้ามาทำให้ความมี safe zone ของคุณเองเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปค่ะบทสรุปค่ะถ้าช่วงนี้คุณเลือกที่จะโสดนะคะบทสรุปเนี่ยค่อนข้างชัดเจนเลยค่ะว่าคุณจะ สำเร็จนะสำเร็จในเรื่องบางอย่างค่ะสำเร็จในเรื่องบางอย่างคือคุณก็มีโอกาสที่จะได้แบบ ตำแหน่งในเรื่องของหน้าที่การงานที่ดีอะค่ะมีคนคอยดูแลคอยเอาใจใส่แล้วก็สิ่งที่คุณทำเองเนี่ยมันก็จะแข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆนะคะแต่ถ้าคุณเลือกที่จะมีความรักค่ะคุณก็อาจจะรู้เลยว่าความน่ากังวลใจนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องฉาบฉวยนะเพราะสุดท้ายแล้วอะค่ะใครสักคนหนึ่งเขาก็จะกลับมาพร้อมที่จะเข้ามาดูแลคุณการที่คุณรอคอยอะเขาไปพิสูจน์ตัวเองหรือเขาหายไปสักระยะหนึ่งเนี่ยคนที่คุณคิดถึงอยู่คำนึงหาอยู่เขาก็จะกลับมาอยู่ในชีวิตของคุณเองค่ะโอ้โหอันนี้เลือกยากมากใครเลือกกองนี้ค่ะดังนั้นไม่ว่าคุณจะโสดหรือมีความรักมันก็มีดีนะมีดี แตกต่างกันแล้วกันนะนี่ไม่พูดคำว่าไม่ดีเลยแม้ว่าจะมีอิทธิพลของ7ดาบนะคะแต่ขอดูหน่อยค่ะว่า แล้วเพื่อนๆล่ะคะจะเลือกอะไรอันนี้เป็นนิมิตหมาย <laughs> เลือกคุยไปเรื่อยๆ <laughs> ดูแล้วเพื่อนๆกองนี้ดูไม่ได้อยากเลือกเลยนะคะแต่ว่าให้อารมณ์เหมือนกับว่าฉันก็จะเปิดโอกาสให้กับตัวเองแหละเพราะฉันมี safe zone อยู่แล้วฉันมีคนใกล้ชิดของฉันเองอยู่แล้วดังนั้นทำไมต้องเลือกโสดก็โสดสิไม่เป็นไรแต่ถ้ามีความรักก็คุยได้นะมันไม่ได้เป็นอะไรที่แบบต้องตื่นตัวอะไรขนาดนั้นหรือต้องพยายามอะไรขนาดนั้นนะคะเอมี่ขอขยาย7ดาบให้เพื่อนๆหน่อยคืออะไรนะคะโอเคแหละเราลองดูจากทิศทางไพ่แล้วมันอาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่เข้ามาแล้วทำให้ เพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีบางอย่างที่ขวางกั้นเราไว้มันไม่สามารถที่จะ ไปต่อได้ในเชิงของการที่มีความรักนะคะ คืออาจจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นแล้วกัน เช่นว่าเราอะใช้ชีวิตแบบหนึ่งใช่ป่ะ อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะใช้ชีวิตอีกแบบหนึ่งเวลาเรามีความสัมพันธ์เข้ามา มันเลยทำให้เราจะต้องมีการปรับตัวเข้าหากันเยอะค่ะ แต่การปรับตัวเนี้ยมันดูนิ่งเฉยอะมันดูช้าๆ มันดูไม่ได้แบบพยายามหรือเต็มที่เท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้ทั้งคุณและเขาอะพยายามที่จะหันกลับมาพูดคุยกันมากขึ้นนั่นเอง เลยไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะคะดังนั้นถ้าในตอนนี้ค่ะไพ่เห็นแบบนี้แล้วพลังงานไพ่อยากจะแนะนำอะไรให้กับเพื่อนๆกองนี้บ้างนะคะ กับความสัมพันธ์ของคุณ ไพ่อยากแนะนำอะไรบ้างไพ่บอกว่าไม่เป็นไรเธอไม่ต้องรีบนะช้าๆได้พร้าเล่มงาม ดังนั้นในสถานการณ์ตอนนี้ค่ะลองสะท้อนตัวเองไปเรื่อยๆก็คือไม่ว่าคุณจะเจอเหตุการณ์อะไรตอนนี้ไม่ว่าคุณจะโสดหรือคุณมีความรักก็ตามแต่แหละมันจะเป็นสถานการณ์ที่คุณยังต้องพิสูจน์ในสถานการณ์นั้นก่อนคือสถานการณ์ที่คุณโสดเนี่ยคุณยังต้องพิสูจน์ตัวเองค่ะว่าโอ้เวลาที่เราโสดเรายังอยากที่จะโฟกัสในเรื่องของการงานและความมั่นคงไหมแล้วพอได้การงานและความมั่นคงแล้วคุณยังคงโฟกัสในเรื่องของการงานและความมั่นคงต่อไปหรือเปล่าหรือคุณอยากที่จะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของตัวเองจาก safe zone ของตัวเองเนี้ยให้มันไปเป็นพลังงานที่มัน challenge ขึ้นท้าทายขึ้นโดยการไปคิดในเรื่องของความสัมพันธ์หรือไม่นะคะแต่ถ้าในสถานการณ์ตอนนี้ค่ะคุณอยากที่จะมีความรักความสัมพันธ์นะคะคุณก็จะได้ไปเรียนรู้ค่ะว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยถ้ามันไม่ได้พัฒนาอย่างรีบร้อนเร่งด่วนหรือมี status ที่มันชัดเจนเนี่ยคุณจะทนกับมันได้ไหมหรือคุณจะสามารถรับสภาพมันได้ไหมถ้ามันมีช่วงเวลาแห่งการหยุดนิ่งไม่ได้แบบมาตามดูแลการอยู่ให้การโรแมนติกอะไรขนาดนั้นเนี่ยคุณจะสามารถที่จะอยู่แล้วก็ประคับประคองความสัมพันธ์นั้นต่อไปได้ไหมคือถ้าได้เนี่ยแล้วเวลามันไปต่อเนี่ยคุณมองเห็นตัวเองในภาพไหนนะคะนี่คือสิ่งที่พลังงานไพ่อยากบอกค่ะดังนั้นทิศทางของความสัมพันธ์นี้ของเพื่อนๆเองหรือว่าพลังงานของการเลือกและการตัดสินใจของคุณเองขึ้นอยู่กับคุณเลยค่ะไพ่บอกแค่ว่าคุณจะโสดหรือจะมีความรักก็ได้ แต่ถ้าคุณเลือกที่จะโสดนะคะคำแนะนำจากไพ่เพิ่มเติมคือคุณต้องมั่นใจในตนเองค่ะแล้วก็ไม่หวั่นนะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นค่ะแล้วก็พยายามที่จะโฟกัสในสิ่งที่ตัวเองต้องการจริงๆแล้วคุณก็จะได้ในสิ่งนั้นค่ะแต่หากคุณเลือกที่จะมีแฟนหรือว่ามีคนรักนะคะคุณก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการเปรียบเทียบหรือการที่ได้ในสิ่งที่คุณอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะฉันอยากได้จริงหรือเปล่านะหรือว่าฉันยังต้องการอะไรมากกว่านี้อีกหรือเปล่ามันเหมือนกับคุณมี safe zone ใช่ป่ะแต่พอคุณมีความรักคุณอาจจะมีความต้องการบางอย่างที่มันมากเกินไปอีกได้นะคะดังนั้นคุณต้องพยายามชำระล้างตัวเองหรือว่าอาจจะต้องมา refresh ตัวเอง clean ตัวเองตลอดเวลาค่ะก็คือ clean ในที่นี้ก็คืออาจจะฮิวใจบ้างนะลองตรวจสอบตัวเองว่าก่อนหน้านี้ที่เราจะมีคนรักหรืออยากที่จะมีคนรักเนี่ยเราคิดอะไรกับเรื่องของความสัมพันธ์เวลามีแล้วเราจะได้ไม่เหลิงเราจะได้ไม่เตลิดนั่นเองนี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำกับเพื่อนๆกล่องที่2นี้ก็ยินดีด้วยนะคะคุณเลือกได้เลยว่าคุณควรที่จะโสดหรือคุณอยากที่จะมีความรักมากกว่ากันนะคะเพียงแต่ว่าคำแนะนำที่ให้ไปก็น่าจะเอาไปปรับใช้ในชีวิตของคุณได้ไม่มากก็น้อยค่ะถ้าเกิดเพื่อนๆกอง2ชอบคำทำนายนี้นะคะก็สามารถที่จะมากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้หรืออยากจะสนับสนุนช่องเอมมี่ก็สามารถกด Super Thanks ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับทุกๆการติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ กองที่ 3 นะคะ มาดูกันค่ะว่าเพื่อนๆที่เลือกกองที่ 3 นี้ค่ะ ช่วงนี้คุณควรโสดหรือมีความรักดีกว่ากัน แน่นอนว่านี่คือการทำนายแบบภาพรวมและแนวโน้มไม่ใช่ดวงของคุณคนใดคนหนึ่งนะคะ ใช้วิจารณญาณกันด้วยก็แล้วกันนะ ขอดูพลังงานของคุณในตอนนี้หน่อยค่ะ ความคิดความรู้สึก สถานการณ์ที่เกิดขึ้นของคุณใน1ใบนะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ว้าว คือดูแล้วว่าหลาย ๆ ท่านน่าจะเริ่มมีความชัดเจนในตนเองและเริ่มอยากปลดล็อกตัวเองแล้ว คุณผ่านอะไรมาเยอะค่ะ ดังนั้นในสถานการณ์ตอนนี้ค่ะ คุณอาจจะรู้สึกแบบว่าอยากที่จะตัดสินใจบางอย่าง อย่างชัดเจนแล้วลึกๆคุณอยากได้อิสระ คือคุณอยากได้ในสิ่งที่มันสามารถที่จะอยู่กับคุณไปยาวๆได้ โดยที่คุณไม่ต้องพยายามไปบังคับฝืน หรือต้องทำอะไรเพื่ออะไรบางอย่างขนาดนั้นนะคะ มันเป็นช่วงเต็มอิ่มของเรา มันเป็นช่วงที่ปลดปล่อยปลดล็อกมาโดยตลอด ดังนั้นถ้าที่ผ่านมาค่ะ คุณทุ่มเทกับความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่ง คุณมีความสัมพันธ์ได้ แต่ถ้าที่ผ่านมาคุณไม่ได้สนใจในเรื่องของความสัมพันธ์เลย The Judgment ที่ขึ้นมาก็ต้องยอมรับค่ะว่าคุณก็อาจจะไม่ได้ซีเรียสในเรื่องของความสัมพันธ์นั่นเองค่ะ ลองมาดูจากขยายนิดนึงแล้วกันเนาะว่า แล้วถ้าช่วงนี้คุณเลือกที่จะโสดค่ะ ชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไร หรือถ้าคุณเลือกที่จะโสดแล้วแนวโน้มไพ่ให้อะไรกับเรานะคะ ถ้าคุณเลือกที่จะโสด และถ้าคุณเลือกที่จะมีความรักล่ะคะ บางคนอาจจะเลือกไม่ได้เนาะ โอ้โห อันนี้ได้ทั้งคู่เลยนะเนี่ย แต่ทีเนี้ยค่ะ มันต่างกันตรงไหน ต่างกันตรงที่ว่า ถ้าคุณเลือกที่จะโสดในตอนนี้นะคะ ก็ คุณอาจจะมีความคิดหลาย ๆ อย่างค่ะ ที่อยู่ในหัวของคุณเอง แล้วคุณก็ต้องพยายามที่จะจัดการมัน แล้วมันก็วนลูปอยู่แบบนั้น มันเหมือนกับว่าคุณต้องทบทวนตัวเองอยู่บ่อย ๆ แล้วก็อาจจะต้องคอยจัดแจงจัดการปัญหาเรื่อย ๆ ค่ะ คุณจะพยายามเดินทางออกไปเรื่อย ๆ เพื่อพบถึงกับสัจธรรมของชีวิตนะคะ เพื่อพบกับแสงสว่างที่คอยคิดเอาไว้ค่ะ คุณจะได้มีความคิดแล้วก็ได้ใช้สติของคุณเองค่ะในการพิจารณาอะไรทุกอย่างเป็นขั้นเป็นตอนมากขึ้น แม้ว่ามันจะงงงวย แม้ว่ามันจะเป็นอะไรที่มันดูแบบเป็นวงๆอะแต่คุณรู้ว่าคุณจะเดินทางไปสู่จุดไหนมากกว่านะคะ ซึ่งอันนี้มันเป็นพลังงานสอดคล้องกับ The Judgment นิดนึงเนาะ แต่นี้เราลองมาดูต่อค่ะ แต่ถ้าคุณเลือกที่จะมีความรักอ่ะ มันไฟราคะมันสูง จะบอกไฟราคะก็เลยทีเดียวนะ คือมันเหมือนกับว่าคุณจะมีพลังงานแห่งความเร่าร้อนค่ะ คุณมีความรักคุณจะมีความโรแมนติกมากๆ ถ้าคุณมีความรักตอนนี้นะ คุณจะมี passion กับมันมากๆ คุณจะทุ่มเท คุณจะเต็มอิ่มเต็มที่นะกับความสัมพันธ์นั้นของคุณค่ะ ดังนั้นหนึ่งใบนี้ค่ะก็มีอะไรก็ได้นะ จะมีความโสดอยู่กับตัวเองก็ได้ หรือว่ามีความรักก็ได้เช่นกันค่ะ ขอลองขยายนะคะ ถ้าคุณเลือกที่จะโสดค่ะหนึ่งดาบ ขยายมาเป็นอะไรวู The Tower นะคะ และนะคะหนึ่งคทาถ้าคุณเลือกที่จะมีความรักค่ะ เรามาเทียบกันเลยนะว่าเอาอะไรจะดีกว่า แต่ว่าเพื่อนๆเอาไปตัดสินใจเอง เอมี่ไม่เกี่ยวเอมี่ไม่เกี่ยวนะคะถ้าดูแบบนี้เราพูดเลยว่าถ้าคุณเลือกที่จะโสดนะ มันเหมือนกับหลายสิ่งหลายอย่างของคุณเองอะค่ะมันอาจจะไม่เป็นไปตามการวางแผนของคุณ พอมันไม่เป็นไปตามการวางแผนของคุณเองเนี่ยมันอาจจะเจอข้อผิดพลาดหรือมันอาจจะเจอสิ่งที่มันแบบคอยฉุดรั้งคุณเอาไว้ค่ะเป็นเพราะว่าพลังงาน The Judgment ที่มันขึ้นมามันเหมือนกับว่าที่ผ่านมาคุณทุ่มเทให้กับอะไรอยู่ บางทีตอนนี้มันเป็นสิ่งหนึ่งที่สิ่งคุณทุ่มเทมันไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการ นะไพ่ก็เลยอยากจะมาเตือนว่าถ้าคุณเลือกที่จะโสดนะเธอต้องโสดแบบที่เธอโฟกัสเลยว่าเธอต้องการอะไรนะคะแต่ทีนี้เรามองย้อนกลับมาที่การมีความรักก่อนพอมันเป็นสี่ถ้วยอ่ะคุณเริ่มมีไฟมากขึ้นในการที่จะอยากมีใครสักคนหนึ่งอยากดูแลอย่างเต็มที่แต่คุณไม่พอใจงงไหมพอคุณไม่พอใจคุณก็อาจจะรู้สึกเบื่อรู้สึกแบบว่ามันไม่ดีเลย ไม่มีดีกว่าอ่ะทีนี้นะคะทั้งสองทางเริ่มดูมาเป็นทิศทางที่แบบโอ้โหตอนแรกมาดูสวยหรูเลยนะมี่ หนึ่งดาบและหนึ่งคทาแต่พอมาดูไปเรื่อยๆกลายเป็นว่าเอ๊ะทำไมมันเริ่มเกิดปัญหามันเริ่มเกิดอุปสรรคแล้วล่ะมันมีสิ่งที่คอย ขัดแย้งความคิดหรือความรู้สึกของเราอยู่ก็มาดูบทสรุปเลยนะคะ บทสรุปนะคะระหว่างการโสดกับการมีแฟนนะค่อนข้างชัดเจนแล้วนะคะถ้าเกิดคุณอยากจะเลือกจริงๆคือต้องเลือกที่จะไม่เลือกละกัน <laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่พูดแบบนี้นะคะคืออันนี้บอกก่อนว่าถ้าคุณเลือกที่จะโสด บั้นปลายคุณอะมันจะค่อนข้างแบบ มั่นคง นะคุณเลือกที่จะโสดมันจะมั่นคงคือมั่นคงเพราะสิ่งที่คุณพยายามทำมาแม้ว่ามันจะโดนแบบขัดแข้งขัดขาแม้ว่ามันจะเจออุปสรรคเยอะแยะแต่คุณก็สามารถที่จะผ่านพ้นมันไปได้เพราะคุณรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องใช้เวลา แต่หากคุณเลือกที่จะมีความรักเนี่ยมันเหนื่อยอะมันเหนื่อยคือเหมือนกับว่าเหนื่อยจนคุณรู้สึกไม่อยากที่จะสนใจในอุปสรรคแล้วไม่อยากที่จะพยายามในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วขอขยายเลยนะคะ The Tower แงะไปทีละเรื่องค่ะคืออารมณ์ไพ่มันเหมือนกับคุณไม่ค่อยโฟกัสเลยอะพอคุณเลือกที่จะโสดใช่ป่ะระหว่างทางมันก็จะคิดว่าเอ๊ะหรือเราควรจะมีแฟนเอ๊ะหรือว่ามันจะมีใครสักคนนึงเข้ามาเอ๊ะคนนี้คิดอะไรกับเราหรือเปล่ามันเลยทำให้ความโสดของคุณเองอะมันไม่ค่อยนิ่งค่ะพอมันไม่ค่อยนิ่งคุณก็จะรู้สึกแบบกล้าๆกลัวๆในการ action หรือการทำอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะถ้าคุณเลือกที่จะโสดเรามองว่าคุณจะเจอ จะบอกว่าจะเจอพลังงานของใครบางคนนะคะที่เอมี่ไม่อยากเน้น mention ว่าจะเป็นแฟนในอนาคตนะแต่ว่าการโสดของคุณเองค่ะจะได้เจออิทธิพลของใครบางคนที่เข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าเอ้ยมันดูเข้ากันได้ดีแต่คนคนนี้จะมีโอกาสในการพัฒนาเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันในอนาคตได้โอเคนะทีนี้หนึ่งดาบใบแรกนะคะคือเอมี่ไม่ค่อยอยากขยายเยอะนะเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนๆจะสับสนนะคะแต่ว่าเราอยากให้คุณได้คำตอบเนาะดังนั้นถ้าคุณเลือกที่จะโสดอะค่ะมันเหมือนกับคุณมีความคิดที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวเองเท่าไหร่ เหมือนคุณอยากจะดูแลคนอื่นมากกว่าหรืออาจจะอยากทำให้ คนอื่นรู้สึกพอใจในตัวเรา มันไม่ได้เกิดจากตัวตนความคิดของเรา สิ่งนี้มันเลยทำให้อิทธิพลของ The Tower มันขึ้นมา มันเลยทำให้มันมีเหตุการณ์อื่นๆนะคะ คนรอบข้างความคิดของคนอื่น เข้ามามีบทบาทมากกว่าความคิดของเรา ดังนั้น ถ้าคุณเลือกที่จะโสด อาจจะต้องแนะนำแล้วกันว่าเพื่อนๆต้องเลือกที่จะโฟกัสกับความต้องการของตัวเองอย่างแท้จริงการตั้งเป้าหมายต่างๆมันเป็นเป้าหมายที่เราต้องการไหม หรือมันเป็นเป้าหมายที่เราเห็นว่าคนอื่นต้องการเราเลยต้องการเหมือนเขา อันนี้คุณอาจจะต้องลองกลับมาทบทวนแล้วถามตัวเองดีๆนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ หากคุณเลือกที่จะมีความรักปุ๊บเนี่ย คือพลังงานไพ่มองว่าคุณเลือกเยอะอยู่อ่ะ คุณยังต้องการอะไรที่มันแบบดีกว่าเดิม perfect กว่าเดิม ใช่กว่าเดิม ดังนั้นคุณก็เลยไม่ได้สนใจอ่ะกับสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้าเท่าไหร่ค่ะ ทิศทางไพ่มันเลยเหมือนกับว่าคุณค่อนข้างเบื่อ หรืออาจจะรู้สึกแบบว่าช่างมันเถอะมีก็ได้ไม่มีก็ได้ กลายเป็นว่าตัวคุณเองอ่ะไม่ได้โฟกัสสักอย่างเลยเพราะคุณโสดคุณก็ไม่ได้สนใจว่าฉันจะโสดนะ หรือฉันโสดไปเพื่อพัฒนาตัวเองโสดไปเพื่ออะไร หรือเวลาคุณมีความรักคุณไม่ได้มีความรักเพื่อที่จะอยากพัฒนาขนาดนั้น แม้ว่ามันจะมี passion อันเต็มเปี่ยมแต่เราไม่ได้รู้สึกอยากจะปรับตัวเพื่อความสัมพันธ์เลยอะค่ะ ดังนั้นนะคะ บทสรุปจากไพ่ที่อยากจะบอกเพื่อนๆกองนี้ว่าคุณควรจะโสดหรือมีความรักดีกว่ากันนะคะ ไพ่บอกว่าช้าๆได้พร้าเล่มงาม ตอนนี้ยังคิดไม่ได้แล้วทำไมเธอต้องรีบร้อนที่จะคิดด้วยนี่ คือเหมือนไพ่ตอบคุณมาแล้วเลยค่ะ ให้คุณเลือกในสิ่งที่ทำให้คุณได้ปลดล็อกตัวเองให้ได้ก่อนค่ะ สถานการณ์นี้นะ เราว่าเพื่อนๆไม่ต้องเลือกค่ะ ว่าคุณจะโสดหรือจะมีความรักดีกว่ากัน เพราะว่าเหมือนกับคุณต้องเป็นช่วงเยียวยาตัวเองมากกว่า เป็นช่วงที่คุณต้องทบทวนตัวเองว่าคุณต้องการอะไรกันแน่ คุณอยากปลดล็อกเรื่องอะไรกันแน่ค่ะ ดังนั้นสิ่งที่คุณควรจะโฟกัสในตอนนี้ อ้าว กลับกลายเป็นอย่างนี้เลยนะ สิ่งที่คุณควรจะโฟกัสในตอนนี้ค่ะสำหรับเพื่อนๆกองนี้คืออะไร คนรอบข้างค่ะ และอะไรที่มันแบบคาราคาซังกับชีวิตของคุณเอง คุณต้องกลับมาย้อนดูเลยนะว่า เขาบอกว่า 5 คนที่อยู่รอบตัวคุณ คนที่สนิทกับคุณมากที่สุด คือคนแบบไหน นั่นคืออนาคตของคุณ ดังนั้นในสถานการณ์ตอนนี้ค่ะ สิ่งที่ไพ่ต้องการจะมาบอกหรือเตือนเพื่อนๆกองนี้เลยก็คือ ลองดูหน่อยค่ะว่าคนรอบข้างของคุณเอง สังคมของคุณเอง คุณอยู่ในพลังงานแบบไหน ถ้าพลังงานนั้น toxic กับตัวคุณ หรือทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหวในใจ ไม่มั่นคง ไม่ปลอดภัย คุณอาจจะต้องเลือกที่จะจำกัดนะ จำกัดการโฟกัสถึงคนกลุ่มนั้น หรืออาจจะต้องเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง คุณจะต้องเดินทางหาหนทางแห่งแสงสว่างในชีวิตของคุณเองได้นะ คือแสงสว่างในชีวิตของคุณเองได้ มันมีทั้งแสงสว่างจากทางตรงเนี้ยไฟนี้ หรือแสงสว่างจากตรงนี้ก็ได้ มันขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณอยากเลือกอะไร แต่ถ้าในสถานการณ์ตอนนี้เรามองว่าคุณอาจจะไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความสัมพันธ์แหละ ไม่ว่าจะเป็นโสดหรือการมีคนรัก มันไม่ใช่เลยอะ แต่มันคือการที่แบบคุณได้เติมเต็มตัวเองจากภายในมากกว่า นะคะ แล้วเดี๋ยวมันจะมีโอกาสแล้วกันที่จะทำให้คุณเลือกได้ว่าโอเคฉันอยากจะโสดหรืออยากมีความรัก ตอนนี้คุณยังดูไม่นิ่งอะคือถ้าคุณอันเนี้ยเรากล้าที่จะ challenge เพื่อนๆเลยค่ะว่าใครเลือกกองนี้นะส่วนมากจะชอบพูดว่า ฉันอยากโสดแต่พอคุณโสดอ่ะคุณจะอยากมีใครสักคนหนึ่งคุย get ไหมแต่พอคุณมีคนคุยเป็นไงคะไม่อยากคุยเลยอ่ะอยากโสดอีกแล้ว <laughs> มันจะย้อนแย้งกลับไปกลับมาอยู่แบบนี้ค่ะเพราะคุณยังไม่ได้เข้าใจตัวเองจากส่วนลึกในใจอะค่ะพลังงาน The Judgment ที่มันขึ้นมาตรงนี้เอมมี่ค่อนข้างมั่นใจเลยว่าคุณจะต้องเจอการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในชีวิตขึ้นก่อนค่ะแล้วพอคุณเริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วนะคุณจะเข้าใจชีวิตของคุณเองมากขึ้นแล้วพอคุณเข้าใจมากขึ้นคุณจะมีความสุขค่ะคุณจะมีความสุขกับการให้และการได้รับคุณจะมีความสุขกับการเติมเต็มคุณจะมีความสุขกับสิ่งรอบข้างกายคุณเลยในตอนนี้ค่ะดังนั้นตอนนี้ณวันนี้นะคะไพ่อาจจะยังไม่ได้อยากให้เพื่อนๆกองนี้เลือกเท่าไหร่ว่าคุณควรจะโสดหรือคุณควรจะมีความรักค่ะแต่สิ่งที่คุณควรทำเลยคือคุณควรที่จะอยู่กับตัวเองและรักตัวเองให้มากขึ้นรวมถึงคุณต้องคุยกับตัวเองให้มากพอนะคะว่าคุณต้องการอะไรกับชีวิตของคุณเองกันแน่นะนี่ก็คือเขาเรียกว่าพลังงานพลังใจดีๆที่ไพ่อยากจะมามอบให้เพื่อนๆกันแล้วกันนะคะแล้วก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นไอเดียที่ดีนะคะให้กับเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่3นี้ด้วยก็แล้วกันนะคะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้หรือว่าได้แรงบันดาลใจอะไรก็สามารถกดสนับสนุนช่อง Emmies Horo ผ่าน Super Thanks ด้านล่างได้เลยนะคะหรือสามารถคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันและกันได้หรือสามารถที่จะมาคอมเมนต์เก็บสถิติและกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆที่คุณรักต่อไปได้ด้วยเช่นกันนะคะอยากรู้เหมือนกันว่ามีคนเลือกกองที่3แล้วเป็นแบบนี้เยอะหรือไม่นะคะยังไงก็มาคอมเมนต์เก็บสถิติกันด้านล่างขอบคุณมากๆเลยนะคะที่อยู่ด้วยกันตรงนี้สวัสดีค่ะ และนี่ก็คือ3กองไพ่ที่เพื่อนๆได้เลือกกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่รู้ว่าใครเลือกกองไหนกันบ้างอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างนะคะ ฝากกันด้วยแล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครชอบนะคะก็มาพูดคุยกันนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปจากช่อง Emmies Horo เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ